ตาอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียินอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นอัสมาต้องขอสุโกรต่อพระองค์อัลลอฮ์นะคะ ที่พระองค์ทรงฮิดายะห์ให้อัสมาแล้วก็ทีมงานมาในงานที่ทรงค่าคุณค่าและก็มีเกียรติยิ่งณแห่งนี้นะคะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ ขอคารวะนะคะท่านประธานจัดงานท่านคณะกรรมการจัดงานท่านอิหมัมบิลาคอเตบ แล้วก็กรรมการมัสยิดทุกท่าน ท่านประธานชุมชนท่านพี่เอนะคะดรชัชวีนะคะ อย่าว่าเป็นว่าที่เลยนะคะผู้ว่า <laughs> เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครเลยละกันนะคะ แล้วก็ ท่านสกกิจพลนะคะท่านสกธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลท่านประสิทธิ์ลักษลามนะคะแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านเลยค่ะท่านสขทุกท่านนะคะรวมถึงท่านอิบรอฮีมนะคะว่าที่นะคะผู้สมัครแต่ตอนนี้ก็กำลังพิจารณากันอยู่นะคะในพรรคไทยสร้างไทย คืออัสมาเองเนี่ยนะคะต้องขอคารวะ ท่านภูเบศโพโซด้วยนะคะที่ได้สละเวลาตรงนี้ให้กับอัสมาขึ้นมาพูดเวทีนะคะเพราะท่านก็สนิทสนมกับคณะกรรมการมัสยิดมากนะคะเป็นคณะกรรมการกรรมการกลางอิสลามด้วยกันนะคะ ตัวมะเองมะต้องขอบอกกับพี่น้องแล้วก็ชี้แจงนิดหนึ่งว่ามะได้ย้ายพรรคนะคะมาอยู่มาสร้างไทยสร้างไทยร่วมกับคุณหญิงสุดารัตน์นะคะซึ่งตัวมะเองก็ผูกพันนะคะกับพี่น้องในเขต ประเวศมาพอสมควรเพราะได้ร่วมงานกับท่านสกกิจพลท่านสกธนวัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะคะด้วยความเคารพรักจริงๆนะคะได้ เอ่อเอาว่าเป็นเรียนแบบการทำงานนะคะจากพี่ๆทั้งสองมาตลอดเวลาใส่ใจนะคะประชาชนนะคะแล้วก็จะนำสิ่งที่ดีๆนี้ไปปฏิบัติต่ออินชาอัลลอฮ์ถ้าพระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้มะได้ทำงานต่อไปนะคะกิจกรรมงานต่างๆในไม่ว่าจะในสภาผู้แทนราษฎรนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะคะ มะเองก็ไม่เคยได้ทอดทิ้งการงานต่างๆนะคะได้นำทั้งกายภาพทั้งการอภิปรายนะคะในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนนะคะ มาสู่พี่น้องประชาชนเป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้หนี้สองล้านล้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความปลอดภัยในพื้นที่นะคะก็ทำงานให้กับพี่น้องมาตลอดอินชาอัลลอฮ์นะคะสิ่งไหนก็ตามเมื่อเรามีอามานะห์ในการที่จะตั้งใจจะทำงานให้พี่น้องแล้วนะคะก็ขอให้สิ่งนั้นขอพระองค์อัลลอฮ์ทรงโปรดเมตตาเถอะให้มะได้กลับมาทำงานกับพี่น้องกันอีกครั้งนะคะก็ขอโอกาสนี้นะคะให้พี่น้องนะคะให้โอกาสอัสมะนะคะกลับคืนมาถ้า มติของ เขตสองเขตได้มาบรรจบกันอีกทีหนึ่งนะไม่ไม่ทราบว่าสะพานสูงจะไปคู่ประเวศหรือว่าจะเป็นประเวศเดี่ยวๆนะคะหรือว่าจะเป็นเขตไหนก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดฝากพี่น้องช่วยขอดูอาให้อัสมาด้วย เพราะดูอาเนี่ยจะถึงกันหมดไม่ว่าเขตไหนถ้าพระองค์อัลลอฮ์ทรงตอบรับนั้นนะคะและขอให้ทุกๆท่านนะคะที่ตั้งใจจะสมัครมารับใช้พี่น้องนั้นประสบความสำเร็จด้วยเพราะทุกคนนะคะเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้ว ถ้าการกำหนดของพระองค์อัลลอฮ์ตักเดรลงมาเมื่อไหร่คนคนนั้นก็จะมารับใช้พี่น้องเองแล้วก็ขอให้สิ่งคนคนนั้นนั้นได้มีอามานะห์ในการทำหน้าที่การงานนั้นให้กับพี่น้องอย่างเต็มที่นะคะก็ขอโอกาสให้ไทยสร้างไทยขอโอกาสให้พรรคเราได้มารับใช้ประชาชนเป็นพรรคใหม่เล็กๆแต่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงนะคะในการที่จะมาอยู่เคียงข้างพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ค่ะดูอาค่ะดูอาสำคัญขอให้พวกเราทุกคนมะก็ขอพรให้ทุกผู้สมัครทุกท่านเหมือนกันนะคะขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะคะพี่ของมะทั้งสองด้วยนั่งยิ้มตาหยีเลย นะคะเดินเดินเดินเขาผอมเราอ้วน นะคะคิดถึงกันอยู่เสมอคิดถึงพี่น้องชาวชุมชนบ้านทางควายคิดถึงพี่น้องชาวประเวศนะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะฝากสลามถึงกันทุกท่านค่ะค่ะต้องกล่าวคำว่ายาซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะคะวะบิลลอฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอดีตสสนาถยาแดงบุงหาหรือฮัจยะอัสมะนะครับที่เราได้เห็นได้ได้ฟังความรู้สึกของท่านในเจตนารมณ์หรือความตั้งใจที่จะมาพบกับพี่น้องนะครับ ในการดูแลในสังคมนะครับ นั่นก็เป็นท่านแรกที่จะได้ขึ้นกล่าวนะครับยังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่ได้ส่งรายชื่อกับทีมงานฝ่ายเวทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะไล่เรียงนะครับเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนที่แจ้งความประสงค์ที่จะมาพบกับพี่น้องประชาชนณเวทีแห่งนี้ครับ ลำดับต่อไปครับหลายท่านชื่นชมความหล่อความหนุ่มของท่านนักบริหารอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ท่านมาในนามตัวแทนของ พรรคประชาธิปัตย์นะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยเมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะครับเนาะ ฮะยาอัสมานี่พร้อมทั้งทีมงานนะครับฮัจยีอับดุลฮากีมหรือท่านภูเบศโพโซนะครับก็มาทีมงานของไทยสร้างไทยนะครับก็มาร่วมกิจกรรมงานมาพบกับพี่น้องเพื่อแสดงเจตนารมณ์เรียบร้อยแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็ เป็นนักบริหารนะครับคนหนุ่มรูปหล่อมาในนามของพรรคประชาธิปัตย์ท่านดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเขียนมาอย่างนี้ขอเชิญครับมารับฟังกับตัวท่านเองนะครับ และวันนี้เดี๋ยวพี่ๆผมนะครับพี่กิตพลหรือพี่ธนวัฒน์นะครับถ้า จะพบกับพี่น้องก็ขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยกันเพราะว่าเรา ขอบคุณ
กราบสวัสดี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เราอยู่ห่างไกลกันพอสมควรเลยนะครับอาจารย์ครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมมีโอกาสกลับมาที่นี่ และครั้งแรกนั้นผมได้รับการดูแลอย่างดียิ่งเลย อยากจะบอกว่าอาหารที่ใต้ถุนตึกโรงเรียนเนี่ยอร่อยที่สุดเลย นะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ซุปหางวัวนี่ไม่มีใครสู้เลยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าชีวิตผม เติบโตอยู่แถวนี้นะครับหลายๆท่านพอทราบดีว่า ผมจบวิศวะลาดกระบัง กลับมาก็มาสอนที่ลาดกระบัง ตอนอยู่ลาดกระบังอาจารย์ของผม ก็มีถิ่นฐานอยู่ที่นี่ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า พี่น้องมุสลิมอยู่ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเยอะมากๆนะครับ อาจารย์ผมท่านอาจารย์สุรัตน์หวังเจริญหลายๆท่านอาจจะรู้จักดี ท่านเองเป็นอาจารย์ที่สอนผมโดยตรงเลยท่านเองก็มีพื้นเพเกิดที่นี่ ผมมีความผูกพันกับที่นี่มากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมถือว่าที่นี่ เป็นที่ที่สำคัญที่สุดที่หนึ่งที่ผมอยากจะอาสามาพัฒนาจริงๆครั้งแรกผมมีโอกาสมากราบท่านอิหม่ามมีโอกาสมาพบกับผู้นำชุมชนที่นี่ นะครับความประทับใจแรกของผมก็คือความรักและความสามัคคีที่เกิดขึ้นกับชุมชนแห่งนี้จริงๆท่านจะเห็นว่าสุเหร่าสวยงามมากๆนะครับไม่ว่าจะมองจากทางถนนอ่อนนุชไม่ว่าจะมองจากทางคลองประเวศบุรีรมย์ แต่เสียดายจริงๆนะครับ คนจำนวนมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมหรือนักท่องเที่ยว ไม่มีโอกาสมาที่นี่ครับ เพราะว่าคลองประเวศบุรีรมย์ ในอดีตเป็นคลองที่ใช้ในการสัญจร ใช้ในเรื่องเกษตรกรรม แต่วันนี้ สัญจรทางเรือ ก็มาติดประตูน้ำ และประตูน้ำนี่แหละครับที่ติดสัญจรการสัญจรทางเรือเนี่ยก็ทำให้เขตลาดกระบังจนมาเขตประเวศเขตสวนหลวงนั้นน้ำท่วมซ้ำซาก เมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมครับผมทราบว่าฝนตกนิดเดียวลานโรงเรียนน้ำท่วมแล้ว ตรงนี้แหละครับ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะแก้ปัญหาซ้ำซากนี้ให้กับพี่น้องตะวันออกจริงๆน้ำท่วมเป็นอะไรถ้าเกิดไม่แก้ไข พวกเราชาวตะวันออกบ้านผมก็อยู่ลาดกระบังนะครับ อนาคตจะไม่มีที่ให้ลูกหลานได้ทำหากินเลยครับ เพราะบริเวณสุเหร่าแห่งนี้จนถึงลาดกระบังหัวตะเข้ ตอนนี้พื้นดินนั้นทรุดต่ำกว่าระดับ แทบจะเท่ากับระดับน้ำทะเลแล้ว แล้วจะปล่อยอย่างนี้เหรอครับเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีชุมชนมีโรงเรียนที่เรารักอยู่ ผมไม่ปล่อยแล้วครับเพราะงั้นเรื่องแรกอาสาก็คือเรื่องน้ำ อยากให้น้ำตรงนี้ ได้ใสเหมือนกับที่ครูผมเคยบอกว่าสมัยที่ท่านเกิดแถวนี้ ตรงนี้น้ำอาบได้ดื่มกินได้ครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ส่งมอบ มรดก ที่เราเคยได้รับดีๆแก่ลูกหลานตัวเล็กๆที่อยู่รอบๆเราวันนี้เลย ผมอยากแก้ปัญหาเรื่องน้ำเน่า น้ำท่วมในพื้นที่ประเวศสวนหลวงจนไปถึงลาดกระบังให้จบในรุ่นเราให้ได้ นั่นคือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งอยากจะกราบขอบคุณพี่น้องนะครับผมไปที่ไหนผมจะเจอมะเจอคุณแม่ มีคุณยาย สวยทุกคนเลยครับตาคมสวย เชื่อไหมครับวันนี้ไปมาทุกบ้านไปทุกชุมชนเจอแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ หลายๆท่านไม่โชคดีนะครับอยู่บ้านคนเดียวตามลำพังนะ ไม่ใช่ลูกหลานไม่รักนะครับพวกเราทุกคนต้องทำมาหากินน่ะ วันนี้ตั้งใจเลย ไปดูบริเวณนี้เข้าไปดูข้างในท่านจะเห็นศูนย์บริการสาธารณสุขตรงนี้ เตียงยังไม่มีเลย เราไปดูด้วยกันใช่ไหม เครื่องชั่งน้ำหนักก็ไม่มี เครื่องวัดความดันก็ไม่มีแล้วจะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างไร ตรงนี้แหละครับผมตั้งใจ ที่อยากให้ศูนย์บริการสาธารณสุขในชุมชนตรงนี้แหละ มีอุปกรณ์ที่พร้อม และที่สำคัญอยากจะบอก ตั้งแต่ลูกๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่เลยว่า ผมจะทำให้อินเทอร์เน็ตฟรีเป็นสวัสดิการพื้นฐานของกทมทุกคนดีไหมครับ ใครก็ใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช่ไหมครับ จะต้องไปเสียวันเดือนละตั้งหกร้อยกว่าบาทตอนนี้ใช้ได้ฟรีทุกคนถ้าผมมีโอกาสเป็นผู้ว่ากทมและศูนย์บริการสาธารณสุขโรงเรียนอย่างนี้แหละครับ ก็สามารถเชื่อมโยงกับหมอได้ตลอดเวลาเพราะปัจจุบันมีหมอเป็นอาสาสมัครแต่เข้าถึงไม่ไม่ถึงพี่น้องประชาชนเพราะไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ นั่นคือส่วนที่อยากทำ เช่นเดียวกันครับอยากจะทำมากกิจกรรมดีๆอย่างนี้โรงเรียนกทมอย่างนี้ลานดีๆอย่างนี้ทั่วทุกที่ทำไมปิดนะครับ วันนี้ถามดูคนรอบๆนี้ ทำมาหากินกับตลาดนัดทำมาหากินกับการค้าขายของทั้งนั้น วันนี้กทมต้องเปิดพื้นที่แบบนี้ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมไปมาเซาะลำลึกครับอาจารย์ ผมเห็นกิจกรรมแบบนี้สร้างรายได้ ให้กับ คนมาค้าขายและคนก็มาซื้อของราคาถูกโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมทุกคน เช่นเดียวกันวันนี้ครับ อยากจะพูดนานๆแต่กลิ่นไก่อยู่ตรงนี้มันหอมหอมเหลือเกินนะครับเดี๋ยวว่าจะลงไปอุดหนุนซะหน่อยนะครับอยากจะบอกว่า เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะทำจริงๆแล้ววันนี้ ผมไม่ได้มา ว่าหาเสียงเป็นผู้ว่ากทมนะครับ ผมมาฝากเนื้อฝากตัวในฐานะลูกคนหนึ่ง ที่เป็นลูกหลานของกรุงเทพตะวันออก ที่เราผมอยู่ตรงนี้ แล้วบ้านผมก็อยู่ตรงนี้ ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ที่เรามีลูกเล็กที่เราอยากจะดูแลเด็กๆซึ่งวันนี้โรงเรียนในชุมชนได้แค่ยี่สิบบาทไม่พอแล้วครับจะเพิ่มเป็นสี่สิบบาทให้เขาได้นมได้อาหาร ให้เติบโตสูงแข็งแรงเหมือนนักกีฬาตะกร้อเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับผู้หญิงสูงยังจะเท่าผม ตรงนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำให้กับพี่น้องประชาชนกรุงเทพโดยเฉพาะเขตที่ผมมีโอกาสเติบโตก็คือกรุงเทพตะวันออก ที่นี่ ประเวศที่นี่แห่งนี้และที่นี่ผมมาทุกครั้งผมประทับใจทุกครั้งผมต้องกราบขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าพี่ๆแล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับ ผมขอมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกอีกสักคนหนึ่ง มาเป็นลูกสักคนหนึ่ง อยากจะขอให้ลูกคนนี้ได้ดูแลที่นี่เพราะผมเกิดที่นี่ผมโตที่นี่ผมอยากจะพัฒนาที่นี่จริงๆก็ขอโอกาสนะครับผมต้องขอบคุณพี่กุ๊ก นะครับพี่กุ๊กนาตยาแดงมุงหานะครับบอกพี่หน่อยไม่ต้องส่งผู้ว่ามาเชียร์ผมดีกว่ามั้งครับ ดีไหมดีปรบมือสิครับ เพราะพี่กุ๊กนี่เขาเป็นขวัญใจผมมาตั้งแต่ผมเรียน เด็กๆนะฮะพี่กุ๊กก็ยังน่ารักอยู่พี่กุ๊กขวัญใจผมนะครับบอกพี่หน่อยไม่ต้องส่งผู้ว่านะครับมาเชียร์เอสุชัชวีเราทำงานร่วมกันได้ถ้าเกิดดีปรบมือดังๆให้พี่กุ๊กได้ยินหน่อยได้ไหมครับ เพราะพี่กุ๊กใครล่ะครับก็ครอบครัวเราแถวนี้ อากูกิจพลช่วยดูตาตลอดพี่ธนวัฒน์และวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์มาจากวัฒนาวันนั้นพาผมไปที่สุเหร่านวลน้อยไปถึงบ้านดอนก็ได้เห็นว่าที่จริงแล้วหลายๆคนมีพื้นเพจากที่นี่ ครอบครัวเดียวกันแล้วครับก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็จะแวะ เวียนมาเยี่ยมนะครับแล้วก็มาพูดคุยกับท่าน ให้บ่อยๆครับ คิดถึงที่นี่รักที่นี่ครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต้องขอขอบพระคุณครับกำลังใจให้กับท่านดรเอหรือสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับมาในนามของพรรคประชาธิปัตย์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับบุคคลที่มีความ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายได้ให้เกียรติกับผู้ที่ขันอาสามาทุกพรรคนะครับ ก่อนที่จะถึงท่านต่อไปนะครับต้องขอต้อนรับและขอบคุณสำหรับท่านอดีตสกประสิทธิ์ลักษลามจากเขตวัฒนานะครับเลขาธิการมูลที่วัดศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านอดีตสขบัญชาบุญชมอดีตประธานสภาเขตวัฒนานะครับที่ได้เกียรติมาในวันนี้นะครับ สำหรับ พี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับท่าน และขอต้อนรับและขอขอบคุณท่านอดีตสกนะครับกิตพลเชิดชูกิจคนท่าน อดีตสกธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่ทั้งสองมีความประ ประสงค์ที่จะขึ้นแนะนำตัวไหมครับท่านพี่กิตพลครับ นะขึ้นทั้งคู่เลยครับพี่ <laughs> พี่กิตพลมอบให้กับพี่ธนวัฒน์นะครับเชิดชูกิจคนนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสกจากเขตประเวศนะครับในนามของประชาธิปัตย์ขอเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ครับ กราบสวัสดีครับท่านประธานจัดงานนะครับและคณะกรรมการจัดงาน รวมถึงท่านอดีตสสนาตยาแดงบุงหงานะครับท่าน วันนี้ก็มีผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับ ดรสุชัชวีหรือว่าพี่เอของเรานะครับแล้วก็ท่านอดีต สกกิจพลเชิดชูกิจกุลนะครับแล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน อดีตสกประสิทธิ์ลักษลามจากเขตสวนเขตวัฒนานะครับผม ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานของ ของโรงเรียนนะครับซึ่งผมก็มาทุกครั้งนะครับตั้งแต่ได้ร่วมทำงานมาเนี่ยก็สิบกว่าครั้งสิบกว่าปีเนี่ยครับก็ไม่เคยขาดนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยครับจริงๆบางอย่างเนี่ยครับ โครงการบางโครงการหลายๆโครงการที่ทำเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของ สะพานทางเดินนะครับ หรือแม้กระทั่งเขื่อนเนี่ยนะครับรวมถึงสะพานสะพานที่ข้ามคลองเนี่ยครับ ก็เป็น ก็อาจจะเป็นเรื่องของทางกายภาพที่ผมและพี่ชายเนี่ยครับได้ อาจจะมีโอกาสได้ร่วมกันทำนะครับแต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ตรงนี้ที่ที่ทางโรงเรียนสำคัญนี่ก็คือเรื่องของการจัดงานหารายได้เพื่อ เอารายได้ตรงนี้ฮะไป ช่วยเหลือในเรื่องของการอบรมแล้วก็ แล้วก็บ่มเรื่องของจริยธรรมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมอาจจะมีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ดีใจนะครับเพราะว่าการอบรมจริยธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าทำให้ สังคมเราเนี่ยอยู่ได้อย่าง ดีงามนะครับแล้วก็ทำให้มีเรื่องของ มีมีการ สังคมที่ดีขึ้นนะครับผม ครับแล้ววันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็จะได้มาร่วมงานอย่างนี้นะครับก็ขอ พรจากพระพระผู้เป็นเจ้านะครับจง ดลบันดาลให้กับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจนะครับแล้วก็ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านอดีตสกธนวัฒน์นะครับ ผู้ที่มีความตั้งใจนะครับจะลงสมัครใน สภากรุงเทพมหานครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกนะครับในเขตประเวศของเรานะครับนั่นก็คือสิ่งที่ พี่น้องนะครับที่มีความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นระดับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับที่ ตั้งใจที่จะมาดูแลพี่น้องในเขตประเวศนะครับและเขตใกล้เคียงนะครับที่มาพบกับพี่น้อง ท่านต่อไปครับก็ขอให้เราท่านทั้งหลายมาพบคนหนุ่มรูปหล่ออีกท่านหนึ่ง คนหนุ่มรูปหล่ออีกท่านหนึ่งที่มีความตั้งใจที่จะมาดูแลพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็คือท่านมาในนามของพรรคไทยภักดีนะครับนั่นก็คือคุณคมประภัส ตั้งธนสิรินนท์หรือเรารู้จักกันหมอนัทว่าที่ผู้สมัครสสจากพรรคไทยภักดีครับขอเชิญพบกับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่เจ้าของที่ท่านประธานชุมชนท่านสมานนะครับแล้วก็ท่านพิธีกรนะครับ วันนี้จะมอมแมมหน่อยเพราะว่าปั่นจักรยานมาพี่ๆครับช่วยฟังผมหน่อย ฟังผมก่อนแล้ว ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งว่าตอนเนี้ย คลองประเวศบุรีรมย์ครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปีที่ขุดมาครับตอนนี้เรามีเรือดับเพลิงกันแล้วนะครับ แล้วตั้งอยู่ที่ข้างหลังสน.ประเวศนะครับแล้วผมเตรียมที่จะ ตั้งศูนย์ใหม่ที่ ถ้าเป็นไปได้นะครับติดต่อกทมอยู่ตรง สะพานข้ามแยก พัฒนาการครับแล้วก็จะมีศูนย์ดับเพลิงตรงนั้นด้วยแล้ว ผมกำลังมีโปรแกรมว่าอยากจะทำธนาคารปลาให้กับทุกๆชุมชนแล้วก็ เพื่อให้ปลาเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็น บริโภคส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายจ่ายแจกแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ปล่อยลงแม่น้ำของเอ่อลำคลองของประเวศเพื่อให้คลองประเวศกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับแล้วอีกโปรแกรมหนึ่งที่ที่ผมวางไว้ก็คือผมกำลังจะคิดจะทำโรงพยาบาล halal แห่งแรกของประเทศไทย ในเขตประเวศเนี่ยครับ ตอนแรกมีผู้ที่สนับสนุนเรื่องของที่ดินให้เราแล้วแต่ตอนหลังเจ้าของที่ดินน่ะเปลี่ยนใจผมกำลังมองหาอยู่ว่า จะใช้สถานที่ไหนแล้วก็ เรามีธนาคาร halal แล้วมีโรงพยาบาล halal แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่มี เอ่อเออโรงพยาบาลยังไม่มีมีโรงแรมแล้วเพื่อให้พี่น้อง มุสลิมทุกท่านนะครับได้เข้าถึง การรักษาอย่างแบบ ตามหลักศาสนาครับผมก็ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
ทดสอบ ครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่าน หมอนัทนะครับที่ได้ขึ้นมาพบกับพี่น้องและแสดงความรู้สึกในความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องของเราในเขตประเวศนะครับและพี่น้องในอีกหลายๆเขตนะครับที่ เมื่อ มีสิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่นะครับเราจะต้องดูแลกันในเรื่องของการ พิจารณานะครับในเรื่องของบุคคลต่างๆนะครับเราเปิดเวทีให้กับ ทุกพรรคการเมืองทุกท่านที่มาและมีความตั้งใจที่จะ แสดงความรู้สึกหรือเปิดใจว่าเขาจะมาพบหรือจะมาช่วยเหลือดูแลพี่น้องของเขาอย่างไรบ้าง มาสู่ลำดับต่อไปครับ ท่านมาในนามของพรรคเพื่อไทยครับ ขอต้อนรับนะครับและขอเชิญคุณวีรกิจนะครับ อภิโชควัชรศักดิ์ครับว่าที่ผู้สมัครสกจากพรรคเพื่อไทยขอเรียนเชิญณบนเวทีครับ ท่านวีรกิจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีความตั้งใจนะครับจะมาดูแลช่วยเหลือพี่น้องนะครับในเขตนะครับ ในสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกนะครับในอนาคตจะมี การเลือกอย่างไรนะครับในแต่ละตำแหน่งขอเชิญพบกับท่านวีรกิจครับ
ครับผม สลาไปกุมครับ ผม วีรกิจนะครับอภิโชควรศักดิ์นะครับหรือว่าชื่อว่าโชคนะครับ จะรู้จักกันในนามกลุ่มเพื่อนวีรกิจจิตอาสานะครับ เราทำงานปีนี้เป็นปีที่เจ็ดนะครับ ใครที่ได้เจอเจอผมเนี่ยผมตั้งศูนย์ โควิดนะครับประจำเขตประเวศหรือว่าใช้แฮชแท็กว่าประเวศต้องรอดนะครับ เราทำเคสต่างๆมานะครับ หลายชุมชนนะครับเราตรวจ เอ ที เค ฟรีนะครับพาผู้ป่วยไปรักษาที่ hospital เลยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราลงพื้นที่อย่างหนักนะครับรวมถึงใครที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะครับไม่มีที่รักษานะครับก็ประสานกลุ่มเพื่อนวิรกิจจิตอาสามาได้หรือว่าในนามพรรคเพื่อไทยในเขตประเวศนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอฝากกำลังใจทุกๆท่านนะครับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ นะครับที่ เห็นอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลง เห็นในจุดที่มันไม่มีไฟ เห็นในจุดที่ถนนยังพัง เราเข้าไปถึงเราแก้ไข อันนี้คือทีมงานพรรคเพื่อไทยเขตประเวศนะครับก็ขอบคุณครับท่านครับ
ครับต้องขอขอบคุณครับท่านวิรกิจครับ ครับนั่นก็คือหนึ่งความตั้งใจของผู้ที่ จะมาดูแลพี่น้องนะครับในอนาคตอันใกล้นะครับก็ถือว่าเป็น ความอบอุ่นนะครับเมื่อเราได้ยิน เมื่อเราได้ยินได้เห็นความสุขและความอบอุ่นที่แต่ละท่านมาแสดงความรู้สึกและตั้งใจนะครับกับเราท่านทั้งหลายนะครับ มาถึงนะครับ อีก ทีมหนึ่งนะครับอีกผู้สมัครนะครับ ทั้งสองท่านนี่หนึ่งท่านนะครับจะ มาสมัครอะไรณตำแหน่งใดนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวท่าน เจ้าตัวจะมาแนะนำเองมาในนามของพรรคภูมิใจไทยครับ ขอเรียนเชิญท่านดรทวนชัยนิยมชาตินะครับว่าที่ผู้สมัครสกจากเขตประเวศและคุณศิลปชัยบุญรายครับขอเรียนขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวประเวศนะครับก็ผมศิลปชัยบุญลายนะครับตัวแทนพรรคภูมิใจไทยนะครับกรุงเทพนะครับก็ได้รับมอบหมายจากพรรคภูมิใจไทยนะครับ ให้มาทำกิจกรรมนะครับในพื้นที่สะพานสูงแล้วก็ประเวศนะครับ พรรคภูมิใจไทยนะครับณขณะนี้นะครับเราได้ส่งนะครับตัวแทนในแต่ละพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่นะฮะเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะในช่วงโควิดโอมิครอนระบาดนะครับณขณะนี้เราแจกชุด เอ ที เค นะครับเราได้สั่งซื้อชุด เอ ที เค เข้ามาแล้วก็เอามาแจกจ่ายลงตามเขตต่างๆนะครับในพื้นที่กรุงเทพตะวันออกณขณะนี้นะครับท่านสสมณฑลโพคายก็ได้แจกชุด เอ ที เค ในพื้นที่สวนหลวงแขวงดอกไม้แล้วก็แขวงหนองบอนนะครับในส่วนของผมศิลปชัยบุญลายก็ได้รับมอบหมายนะครับให้นำชุด เอ ที เค มาแจกในพื้นที่สะพานสูงแล้วก็แขวงแล้วก็เขตประเวศนะครับในส่วนพื้นที่อื่นๆณขณะนี้นะครับก็มีทั้งในส่วนของมินบุรีหนองจอกนะครับลาดกระบังนะครับนะฮะที่เราเริ่มที่จะแจกชุด เอ ที เค ให้กับพ่อแม่พี่น้องตามชุมชนต่างๆนะครับในส่วนของงานนะครับงานในมัสยิดต่างๆหรือว่างานการกุศลต่างๆนะครับเราก็พยายามที่จะไปรับลงทะเบียนแล้วก็แจกชุด เอ ที เค ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในวันนี้ก็เช่นกันนะครับท่านใดนะครับที่เอาโทรศัพท์มาก็สามารถไปลงทะเบียนที่บูธได้ท่านใดที่เคยรับมาแล้วในงานอื่นๆก็สามารถมารับเพิ่มเติมได้นะครับ ครับในพื้นที่เขตประเวศนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับ มีความยินดีที่จะแนะนำ ว่าที่ผู้สมัครสก ของพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งที่จะมาถึงในไม่ช้านี้นะครับขอเชิญพบกับดร.ทวนชัยนิยมชาติครับ
ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมดรชายนะครับดรทวนชัยนิยมชาติครับ ก็วันนี้ครับขอขอขออนุญาตพูดถึงเรื่องของเรื่องของโควิดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังคงเป็น เรื่องหลักที่มันส่งผลกับชีวิตของของเราอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับที่เราได้ทำการแจกตัวชุด Rapid Antigen Test นะครับเพราะว่าตัวตัว Antigen Test เนี่ยจะเป็นการจะเป็นขั้นแรกที่จะทำให้เราได้มีการคัดกรองโรคออกจาก คนรอบข้างนะครับทั้งคนในครอบครัวคนในสังคมนะครับในชุมชน นะครับเพราะว่าตัวโอมิครอนเนี่ยมันติดง่ายกว่าเดิมมากนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคัดกรองออกผู้ผู้ที่มีความเสี่ยงออกไปช้าเนี่ยอาจจะทำให้มันมีการ แพร่ระบาดไปได้เยอะนะครับ ก็เลย ทำการ พยายามจะมอบชุด antigen test อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างวันนี้ก็เราอยู่ตรงหน้าร้านค้าประชารัฐนะครับ เราไม่ได้มาเปิดบูธเพื่อ มอบชุด antigen test อยู่นะครับ ก็ด้วยความห่วงใยจากเราครับ ก็แวะเวียนกันไปได้นะครับ ขอบคุณครับ